สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Channel Tarot ho99 นะคะ ครั้งนี้เป็นการเปิดไพ่สำหรับคุณให้คุณเลือกกองไพ่ที่คุณถูกใจที่สุดนะคะ ในหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกไพ่สำหรับที่คุณถูกใจที่สุดนะคะ ไพ่กองแรกจะเป็นไพ่ไวเวอร์ซาไพ่กองที่สองจะเป็นไพ่เวลฟไพ่กองที่สามสำหรับที่สามเป็นไพ่ โรแมนต์นะคะ แล้วก็ไพ่กองสุดท้ายสำหรับสุดท้ายเป็นไพ่สมิธนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขา แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณถูกใจที่สุดมาหนึ่งกอง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าอินจนเกินไปนะ เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ นี่คือดวงโดยรวม บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ให้คุณดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าจริงจังซีเรียสจนเกินไปนะคะ อ่ะให้เวลาสามวิ สำหรับการเลือกไพ่ของคุณนะคะ อ่ะเรามาดูให้กับคนที่เลือกสำรับแรกคนที่เลือกไวเวอร์ซ่านะคะว่า คนคนนั้นของคุณที่คุณรู้สึกด้วยเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณขออนุญาตเก็บไพ่ทั้งสามกองไว้ด้านข้างก่อนนะ อ่ะเรามาดูสำรับแรกกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ไวเวอร์ซ่า หัวข้อย่อยๆเนี่ยเราจะแบ่ง เราจะแบ่งเป็นห้าหัวข้อว่าเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขาในตอนนี้แล้วก็เขาเนี่ยคิดคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดยังไงกับเราหัวข้อที่สามก็คือ เขาอยากจะสานสัมพันธ์กับเราหรือเปล่า หัวข้อที่สี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในเดือนอ่อ พฤษภาคมเนี่ยค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือ คุณเนี่ยกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์สมหวังหรือเปล่าอ้าวเรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่าว่า เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิตของเขานะ ชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังซีเรียสกับการกับการทำเงินกับการทำงานอุปสรรคของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนเขาจะหันหลังให้กับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็เจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อยจะจริงจังกับเขาสักเท่าไหร่มันดูเหมือนความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะชัดเจนเขาเลยคิดว่าความสัมพันธ์ที่เขาได้เจอเนี่ยมัน toxic มันเป็นพิษสำหรับเขา มันไม่โอเคสำหรับเขา เขามองว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดคือ เรื่องการเงิน และคนที่คุณรู้สึกด้วยเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างฟู่ฟ้าในเรื่องของการใช้เงินนะ แต่อุปสรรคอะมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับเขา เขาเป็นคนที่เหมือนต้องฝ่าฟันเพียงลำพังมาโดยตลอดนะคะ จริงๆแล้วมีเพื่อนก็เหมือนไม่ค่อยมีเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งทะนงแล้วก็อีโก้สูงอีโก้จ๋าอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องพยายาม ในตอนนี้เหมือนเขาลืม reset ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับปรับจูนตัวตนทั้งหมดเนี่ยใหม่หมด และอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตของเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีคนเก่าๆมาวิ่งไล่ตามเขาอยู่เช่นกัน ตอนนี้ชีวิตเขาดูเหมือนสุขสบาย หรือว่าดูเหมือนสบายใจก็จริงแต่ก็แต่ก็ไม่ได้สบายใจจริงๆหรอก มันมีความกดดันความเครียดเรื่องการเงินอยู่ และด้วยภาวะความเป็นผู้นำของเขาเขาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังต้องปลุกไฟในตัวเอง เขาไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสเรื่องของความรักมากนักอะเพราะเขารู้สึกว่ามันมีหลายเรื่อง มันมีสิ่งอื่นที่เขายังต้องควรโฟกัสมากกว่านี้ ทีนี้เนี่ยสิเขาที่ถามว่าแล้วเอาเขาลืมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ย แล้วที่ถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า เขาคิดถึงนะ เพราะคุณเนี่ยยังไงก็เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตเขา แต่ว่าการพูดคุยกันมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันดูเหมือนวนเวียนอยู่ในชีวิตแต่อยู่กันแบบเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นบางช่วงที่เขาคิดถึงคุณอยู่บ้าง เพราะในความรู้สึกของเขาเนี่ยระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณของเขาเนี่ยมันเป็นการจบแล้วกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่มากกว่า ก็คือเคยจบไปแล้วแหละ คุณอาจจะเป็นคนเก่าของเขา คือเคยจบไปแล้วแหละ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามที่ดีกันในช่วงแรกๆ แต่ก็ดูเหมือนท่าทีของเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะมีอารมณ์ที่คิดถึงเขาเป็น เอ่อ เขาคิดถึงคุณเป็นห่วงๆ เป็นช่วงๆเวลามากกว่า ไม่ได้คิดถึงอยู่ตลอดเวลาก็เรียกว่า คุณได้รับความใส่ใจหรือว่าคุณได้รับความสำคัญจากเขาเนี่ย แค่ระดับหนึ่งมากกว่าเพื่อน แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นคนรัก เพราะความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยคุณก็เป็นคนที่เขาพูดคุยด้วยแล้วมีความสบายใจให้ มันเป็นการสบายใจที่จะพูดคุยต่อกัน เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันก็เลยดูเหมือนคิดถึงแค่รูปแบบเพื่อน คิดถึงแค่ในรูปแบบของการเป็นพี่น้อง ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนะ และอีกอย่างตัวเขาเองเนี่ย บางทีคุณอาจจะรู้สึกได้แล้วแหละว่าบางทีเขาก็ทำเหมือนหันหลังให้กับเรา เพราะคุณเองก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าเขามีตัวเลือกอื่นที่เขาสามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาแค่เหมือนกลับมาหยอดกลับมาเตาะคุณ อาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากนักให้อยู่ในรูปแบบของ type ของการเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยที่คุณถามว่าแล้วเขาอะทำตัวอย่างเงี้ยเขามีความคิดที่อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันบ้างหรือเปล่า ในความคิดของเขานะ ในเรื่องของการสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ถ้าถามว่าเขาคิดไหม เขาเคยคิด แต่ทีเนี้ยนิสัยคุณกับเขาอะมันเหมือนหยินกับหยางเลย เขาก็เลยรู้สึกว่า เก็บไว้เป็น choice ดีกว่าเป็นคอลเลกชันของเขาที่เขากลับมาเลือกเมื่อไหร่ก็ได้ดีกว่า มันมีบางช่วงที่เขาคิดอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณแต่มันก็มีบางช่วงที่เขารู้สึกว่าไปเลือกคนอื่นดีกว่าเช่นกันเพราะเห็นไหมว่าเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลานะคะสามไม้เท้าเขาจะเลือกอะไรก็ได้แล้วเขารู้สึกว่าเป็นคนเหมือนหยิ่งผยองอยู่ในตัวเองลึกๆเหมือนกันว่าฉันจะเลือกใครก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องไปเลือกคุณเลยและอย่างหนึ่งคือ The Love The Lover กับสามไม้เท้าขึ้นมาแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่กลับมาคุยกันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันก็ดราม่ากันมาเป็นช่วงๆเหมือนกันก็คือดราม่าในเรื่องของการที่ว่าเขามีตัวเลือกเขามีคนเข้าหาคุณเองก็รู้สึกได้คุณเองก็เห็นทีนี้ไอ้เรื่องของการที่เขาคิดอยากจะสานสัมพันธ์เนี่ยมันมีแค่ตอนแรกๆที่กลับมาคุยกันแต่พอหลังๆเนี่ยขึ้นมาเป็นหกไม้เท้ามันเริ่มเป็นการอยากเอาชนะแล้วอะ พอหลังๆเนี่ยบางทีเขาก็มีอารมณ์ที่แบบอยากจะเทเทคุณไปให้มันจบมันสิ้นไปเลยก็ตามแล้วก็บางทีก็อยากจะหันหลังให้กับคุณไปเลยก็ตามก็คือเรียกง่ายๆว่าแรกๆที่กลับมาคุยกันเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากไปต่อแต่พอมานะตอนเนี้ยเขารู้สึกว่ามันคุยกันยากเขาเลยมองว่าหายไปจากชีวิตกันเลยอ่ะน่าจะง่ายกว่าทีนี้เรามาดูข้อต่อไปว่าอ้าวแล้วในแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมนะมันมีเกณฑ์ที่คุณน่ะจะท้อกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณก็เริ่มที่จะเฟดตัวออกห่างแล้วเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี้ยมันท้อแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดดีๆก็ไพ่ยังขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้แสดงว่า เงียบหายกันไปก่อนหน้านี้ระยะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็กลับมาวนเวียนกันใหม่ค่ะความสัมพันธ์ยังตัดกันไม่ขาด แต่ทีเนี้ยมันเหมือน มันเหมือนเป็นการที่เขาเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องอื่นมา แล้วก็มาระบายอารมณ์กับคุณได้มากลับมาว้ากกับคุณได้ทั้งๆที่คุณก็เจ็บนะแต่คุณพร้อมที่จะยื่นมือออกไปให้กับเขาอ่ะก็คือให้โอกาสเขาอีกครั้งนั่นแหละเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันมีแต่ความกลัวมันมีแต่ความกังวลใจเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแต่คุยกันไปได้ดี และอีกอย่างหนึ่งคือสี่ไม้เท้าคุณเนี่ยเริ่มจะมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อเขาแล้วแต่เขายังเพราะฉะนั้นให้ระวังใจตัวเองให้ดีทีนี้เรามาดูหัวข้อย่อยสุดท้ายว่าเอาแล้วสุดท้ายเนี่ยในเมื่อความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะไปต่อกันได้ไหมสุดท้ายมันจะลงเอยสมหวังกันหรือเปล่าสำหรับคนที่เลือกไพ่ไวเวอร์ซ่านะคะ ไพ่บอก The Devil เขามีตัวเลือกมาโดยตลอดตั้งแต่แรกและความสัมพันธ์นี้เรามองว่า มันเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายอะหรือเรียกง่ายๆก็คือในเรื่องของเซ็กความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย มีสองกรณีก็คือการเติมเต็มกันในสิ่งที่ขาดหายแล้วก็เซ็กความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย มันมีสามคนมาเด็ดตลอดตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นไพ่บอกคุณเองก็ตัดความหวังของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วเช่นกันต่อให้คุณพยายามที่จะรักเขา หรือว่าไว้ใจเขาแต่มันได้แต่ความเหน็บหนาวตอบแทนออกมาเพราะฉะนั้นที่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสมหวังกันหรือเปล่าสุดท้ายคุณอาจจะหันหลังให้กับเขาอยู่ดีเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายเราไปกันไม่ได้ มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่มันรู้สึกขาดหายแล้วก็ยังไม่มีใครจึงเปิดโอกาสให้กันและกันแค่นั้นเองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสำรับแรกไว้เวอร์ซ่านะคะจบไปแล้วค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับแรก คราวนี้เรามาดูคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ ไพ่เวล ไพ่กองนี้นะกองสีส้มนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้ชีวิตเขาคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนึกถึงหน้าเขานะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่เวลไหนดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นน่ะกำลังรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับชีวิตแล้วก็กำลังจะรู้กำลังรู้สึกว่าอยากมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเขาในตอนนี้กำลังสอดส่องจับตามองใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณ คือสอดส่องชีวิตแหละเพราะว่าตัวเขาเองก็อยากกลับมาแต่ทีนี้มันก่อนหน้านี้มันน่าจะมีเรื่องถกเถียงเป็นประเด็นกันทำให้เขารู้สึกกังวลใจในเรื่องความสัมพันธ์ก็คือ ไม่สบายใจเลยในเรื่องความสัมพันธ์เขาน่าจะนอยๆกับเรื่องความรักอยู่เหมือนกันก็คือคนคนนี้จะไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องความรักทั้งๆที่เรื่องการเงินก็มีปัญหานะแต่เขาไม่โฟกัสเรื่องการเงินเขากำลังโฟกัสเรื่องความรักเพราะเขาเอาความรักเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตค่ะแล้วก็ต้องการกำลังใจจากบุคคลรอบข้างโดยเฉพาะเพื่อนฝูงทีนี้เนี่ยแล้วที่ถามว่าอ้าวแล้วในความสัมพันธ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยชีวิตเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่าเขารู้สึกยังไง ตอนนี้เหมือนคุณกับเขาไม่คุยกันแล้วเขาเองก็รู้สึกแย่ด้วยเพราะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่เลือกที่จะเทเขาเขารู้สึกว่าคุณเทเขาอะค่ะตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดยังไงด้วยเขาเป็นคนที่พูดจาแรงนะมันเป็นการหยิบยกเรื่องเก่าๆขึ้นมาทะเลาะกันเถียงกันเรื่องเดิมๆนะคะ และตอนนี้ก็น่าจะเป็นการบล็อกกันไม่คุยกันมาสักพักสักระยะหนึ่งละเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะคุยเช่นกันแต่ถ้าถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมยังคิดถึงและเขาเองอาจจะบอกกับคุณไปโดยตรงๆที่เป็นคำที่ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วแต่จริงๆแล้วเขายังรู้สึกค่ะแต่ด้วยความที่เป็นคนคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ถูกไม่เอทำอะไรก็ไม่ผิดอ่ะ เขาก็เลยเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันถูกแล้วและสิ่งที่เขาทำอย่างเนี้ยมันดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนั่นคือสิ่งที่เขาคิดแล้วที่ถามว่าแล้วต่อไปเนี่ย เขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า ถ้าถามว่าเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ไหมทุกวันนี้เขานั่งรอเขานั่งมองคุณอยู่นะว่าคุณจะเอายังไงต่อไปคุณจะง้อเขาไหมแต่ด้วยความที่ว่า เปิดไพ่ก่อนหน้านี้มันขึ้นขึ้นเป็นไพ่ดาบดาบดาบแล้วก็ไม้เนี่ยมันคือการที่เขาอาจจะเป็นคนบล็อกคุณเองหรือว่าไม่ยอมคุยกับคุณเองแต่ในใจลึกๆเขาก็ดันมานั่งรอคุณให้คุณง้ออยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาจะคอยจับตามองชีวิตคุณว่าคุณเป็นยังไงถ้าถามว่าอยากกลับมาสานสัมพันธ์ไหมมันเป็นการอยากให้คุณกลับมาเห็นค่าเขาหรือว่าอยากให้คุณกลับไปง้อเขาแต่ไม่ได้อยากสานสัมพันธ์แบบจริงจังอ่ะมันแค่เป็นการคุ้นชินคุ้นเคยที่มีคุณเคยคุยอ่ะแค่นั้นเลยทีนี้เราถามว่า แล้วในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงต่อไป ในเดือนพฤษภาคมนะความสัมพันธ์ก็จะยิ่งห่างไกลกันออกไปเรื่อยๆค่ะต่างฝ่ายจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เรามองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขานั่นแหละที่จะมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ตัวคุณเองก็จะมีคนที่ดีเข้ามาแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็คือยังรอคนยังรอสิ่งเดิมๆอยู่หรือว่ายังยึดติดกับสิ่งเดิมๆยังไม่พร้อมอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นตัวตนของตัวคนที่เลือกกองที่สองเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังเฟลเฟลอยู่ยังไม่พร้อมที่จะรักใครเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเกณฑ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนที่คุณนึกถึงเนี่ยห่างกันออกไปเรื่อยๆเลยค่ะก็คือจะค่อยๆเงียบหายกันไปและสุดท้ายเนี่ยถ้าถามว่าจะสมหวังกันไหมในความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกว่าอยู่ด้วยกันไปมันมีแต่ความอึดอัดใจอะค่ะมีแต่การขัดแย้งกันมันไม่เหมือนคู่รักมันเหมือนคู่แข่งสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะและประเด็นหลักก็คือ เขาอะไม่เคยคิดที่จะจริงจังหรือว่าไม่เคยคิดที่จะวางแผนอนาคตให้กับคุณ มันก็เลยเป็นความอึดอัดใจมีสองประเด็นนะหนึ่งเขาไม่เคยวางแผนอนาคตให้กับคุณสองเขามีครอบครัวแล้วพอขึ้นมาเด่นชัดเลยเป็นสิบถ้วยแล้วก็ The Emperor นั่นคือความเป็นพ่อความเป็นสามีคือเขามีคนของเขาแล้วคุณเสียใจมาตั้งแต่แรกแล้วที่เขาไม่ได้บอกคุณหรือเขามีเรื่องปิดบังคุณแล้วเขาไม่บอกเพราะฉะนั้นความ ความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าจะสมหวังกันไหมยากเลยค่ะ มันดูห่างไกลความเป็นจริงมากเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่ะจบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่เลือกกองที่สามเลือกกองนี้นะคะกองที่สามเป็นไพ่โรแมนต์นะคะโรแมนติก โรแมนติกทาโร่อ่ะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นเนี่ยมาดูซิว่าชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเขาตอนนี้นะ เรามองว่าเขากำลังมีความสุขกับการมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่ง คุณเองก็อาจจะได้เห็นเต็มตาแล้วว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเขาเปิดตัวกันแบบที่ไม่อายแล้วอะค่ะ และเขาเองเนี่ยกำลังคาดหวังที่จะสานสัมพันธ์กับคนนั้นอะแบบจริงจังหรือว่าเป็นครอบครัวกันในอนาคตนั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวัง และตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าชีวิตเขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเขากำลังแฮปปี้กับการใช้ชีวิต ตอนนี้ก็อาจจะมีถกเถียงหรือว่ามีปัญหากับคนรักอยู่บ้าง แต่ก็ยังอยู่ในช่วงงอนง้อยังไม่ได้เลิกกันค่ะ ชีวิตเขาในตอนนี้อยู่ในช่วงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างดู smooth ดูง่ายไปหมด แต่ความสัมพันธ์เนี่ย ก็ยังรักกันอยู่ แต่ก็เริ่มมีปากมีเสียงกัน ระหว่างเขากับคนใหม่ ทีนี้แล้วที่ถามว่า เอาแล้วเขามีคนใหม่ไปแล้วเนี่ยเขายังคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า หรือว่าเขามีคนอื่นไปแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาก็มีคิดถึงบ้างนะ แต่คนนี้เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่พอสมควรเลย เขาเองก็อาจจะเคยคิดว่าคุณมีคนอื่น หรือว่าเคยคิดว่าคุณนอกใจมีคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ณตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแบบระยะยาวมาก่อนหน้านี้แล้วอะไม่ได้คุยกันมานานแล้ว ตัวคุณเองก็เป็นคนที่เชื่อมั่นว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ง้อ ตัวเขาเองอะก็คิดว่าคุณมีคนอื่น เขาก็เลือกที่จะเดินจากไป ทั้งคู่กำลังใส่หน้ากากเข้าหากันว่าไม่คิดถึง แต่จริงๆคิดถึงแต่ไม่ได้โหยหาให้กลับมา คุณเองก็ไม่ได้โหยหาให้เขากลับมา เขาเองก็ไม่ได้โหยหาให้คุณกลับไป แต่ก็ยังเฝ้ามองกันและกัน ทั้งคู่ต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งภาระของคุณอาจจะค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควร เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นใต้สำรับนั่นคือ คุณอยากมีอนาคตที่สดใส แต่ภาระความรับผิดชอบมันค้ำคอ คุณเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเสาหลักแห่งครอบครัวที่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ก็เลยจะเหนื่อยหน่อย ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปว่าอ่าแล้วเขาอะอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า ในเมื่อเขาไม่ได้โหยหากันขนาดนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณไหม แปดถ้วยเขาอยากกลับมาคุยกับคุณให้ได้มากกว่าไม่ว่าสถานะไหนก็ตาม ไม่ได้อยากกลับมาสานสัมพันธ์ว่าจะต้องเป็นคนรักเป็นแฟนนะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่เขาแค่คิดว่า ควรที่เราควรที่จะกลับมาคุยกันได้อะเราไม่เราไม่ควรที่จะเหินห่างขนาดนี้ แต่ด้วยตัวตนของคนที่เลือกกองนี้เนี่ยคนที่เลือกกองที่สามเองเนี่ยเป็นคนที่ดื้อดื้อพอสมควรเลยก็คือ ถ้าไม่เอาแล้วฉันก็ไม่เอาเลยถ้าจัดถ้าตัดแล้วฉันก็ตัดเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการที่ว่าคุณเองมากกว่าที่ไม่อยากคุย ไม่พร้อมที่จะกลับไปคุย คุณรู้สึกว่าคุณเดินหันหลังฝ่าฟันอุปสรรคที่เขาวางไว้ให้อะ มาเยอะพอสมควรแล้วมันผ่านมาได้แล้วคุณไม่อยากหวนกลับไป เพราะฉะนั้นมันยังมีการที่เขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์อยากกลับมางอนง้อ ถ้ากลับมาเป็นแฟนกันได้ก็ดีในวันที่เขาไม่มีใคร แต่ณตอนนี้ในเวลาที่เขามีใครเนี่ยเขาอยากกลับมาคุยกับคุณให้ได้แต่คุณไม่คุยเพราะฉะนั้นในตอนนี้ต่อให้คุณไม่คุยเขาก็มีความสบายใจเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับการที่คุณไม่คุยกับเขา เรียกง่ายๆก็คือสานสัมพันธ์กันได้ถ้าในอนาคตเขาไม่มีใครแล้วแต่ถ้าณตอนนี้เขามีใครเขาก็แค่อยากคุยกันได้ในสถานะของเพื่อนที่เคยเข้าสังคมร่วมกันคุณอาจจะไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นน่ะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป เสียงเริ่มหาย จะเป็นยังไงต่อไปในเดือนพฤษภาคมนะคะความสัมพันธ์เนี้ยเรามองว่าทั้งคู่ยังจดจดจ้องจ้องคุณยังแอบเข้าไปส่องติดตามชีวิตเขาอยู่ แต่ทีนี้ฝ่ายเขาเองสามดาบจะมีเรื่องมีปัญหาชีวิตในเรื่องของความรัก แล้วก็จะมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณอยากกลับมาปรึกษาคุณที่คอยตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วอะ คุณอาจจะมีภาวะที่ว่าดีใจอยู่ลึกๆอะแต่ก็ไม่ได้รักเขาเท่าเดิม ก็คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาทักคุณค่ะแต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดคนของเขานะแค่เขามีปัญหาแล้วเขารู้สึกว่าอยากกลับมาทักคุณก็กลับมาทักอย่างเฉยๆอย่างนั้นนะคะส่วนตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้รอไม่ได้คาดหวังแต่แค่คาดหวังว่าเออสักวันหนึ่งเขาจะกลับมา เหมือนคุณมีความแค้นอยู่ในใจถ้าดูจากไพ่แล้วคือเหมือนมีความโกรธความแค้นหรือแค่อยากให้เขาเห็นค่าแล้วทักเรากลับมาแต่ไม่ได้อยากเอาเขาอะแค่นั้นเลยมันจะเป็นอย่างที่คุณหวังค่ะแต่ความรู้สึกของคุณที่ให้เขาอะมันก็น้อยนิดมันไม่เท่าเดิมทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วสุดท้ายมันจะมีเกณฑ์สมหวังในความรักครั้งนี้ไหม คุณหันหลังให้เขาค่ะเขาจะมีเกณฑ์กลับมาง้อคุณ เขาจะอยากกลับมารักคุณอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายถึงคุณต้องเอ่อพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างหรือวิเคราะห์หลายสิ่งหลายอย่างในการตัดสินใจหาเหตุผลให้กับตัวเองว่าควรกลับไปไหมเพราะถึงเวลานั้นคุณเลือกอะไรก็ได้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเลือกเขาแล้วก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสได้กลับไปสานสัมพันธ์กันสูงถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปก็คือเรียกง่ายๆคืออยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละว่าคุณจะกลับไปหาเขาไหม อ่ะจบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่โรแมนติกทาโร่นะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่กองสุดท้ายคนที่เลือกกองที่สี่นะคะไพ่สมิธนะคะนึกถึงหน้าเขานะ ไหนดูซิว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาโฟกัสอยู่กับการทำงานเลยค่ะ เครียดกับการทำงาน ตอนนี้เขากำลังแสดงศักยภาพในเรื่องของการทำงานมากที่สุด เพราะก่อนหน้านี้เขาน่าจะเพิ่งเลิกกับใคร หรือว่าเดินออกจากชีวิตใครสักคนหนึ่งไป เขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญแล้วก็เยียวยาเขาได้มากที่สุดคืองานและเงินค่ะ ตอนนี้เขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูง ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไร เขารู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องมีความรักก็ได้ ไม่เครียด ไม่ซีเรียส เขาแค่รู้สึกว่าแบบนี้แหละ มันดีที่สุดแล้วสำหรับเขา ทีนี้ถ้าถามว่าเขาคิดถึง เขายังคิดถึงคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม Queen of Wands แสดงว่าเขามีความโกรธความนอยให้กับคุณนะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละทำไม่ดีกับเขา หรือทำผิดกับเขา เขามองคุณเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันยังฝังใจหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันยังฝังใจเขาค่ะ แต่เขาไม่ได้โหยหา ถ้าถามว่ายังรักไหม ยังรักแต่มันเป็นรักปนแค้นอยู่เหมือนกันนะคะ ในความรู้สึกของเขานะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ไหมในเมื่อยังรักอยู่แต่มันก็มีความโกรธอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์ไหมสองดาบเขาเริ่มมีความลังเลใจนะ เขาไม่มั่นใจเพราะก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันหนักมากในความสัมพันธ์ ก็คือทะเลาะจนมันเป็นการที่แบบจบแบบไม่สวยแล้วมันจบกันจริงๆ มันจบแบบมันไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาไม่ได้อยากกลับมาสานสัมพันธ์เลย เขาแค่รู้สึกว่าอยากไปเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเองเนี่ย อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่ เพราะเขากำลังโกหกใจตัวเองว่าเขาลืมคุณได้แล้ว แต่จริงๆยังลืมคุณไม่ได้ ลึกๆแล้วยังยังอยากให้คุณกลับมา แต่มันมีอีโก้ มันมีความแค้น มันมีความโกรธมากกว่า เลยรู้สึกว่าการกลับมามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น นี่คือบทสรุปว่าเขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมา สานสัมพันธ์กับคุณไหมอะนะ และในข้อต่อไปที่ถามว่าแล้ว ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหนึ่งดาบจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งค่ะ กลับมาเป็นตัวเลือกให้แก่กันและกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจอีกครั้งในเรื่องที่เข้าใจกันผิดๆ ก่อนหน้านี้มันเป็นการยากลำบากทั้งคู่แหละกับการที่จะเดินออกจากกันในชีวิต สุดท้ายแล้วในเดือนพฤษภาคม ความสัมพันธ์ที่มันเคยไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าใครจะไปออกไปมีใครหรือใครจะรับใครเข้ามาแล้วก็ตาม มันจะได้กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อกลับมาเลือกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ทีนี้ปัญหามันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสองคนและ มันจะขึ้นอยู่กับคนรอบข้างอย่างเช่นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่แอนตี้อีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วทำให้เป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่กับคุณทั้งคู่ ทีนี้แล้วถ้าถามว่าสุดท้ายเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสมหวังกันไหมสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ ไพ่บอกความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปได้นะ แต่ว่ามันก็ช้ามากที่ที่มันจะ เขาเรียกว่าไงเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตช้านะคะ แล้วก็มันต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาไม่งั้นมันก็จะพังแบบกระทันหันกันอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณเองก็คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ เขาเองก็ไม่มี ไม่มีการฟังใครทั้งสิ้นน่ะ ทั้งสองคนนี้ใช้อารมณ์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์สมหวังกันได้ แต่ก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ต้องเห็นอกเห็นใจกันให้มากยิ่งขึ้นถึงจะไปกันได้ ไม่งั้นถ้ากลับมาครั้งนี้ ได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้ง ถ้าไม่ระวังมันจะเป็นการพังแบบคุยกันไม่ได้อีกเลย จบแล้วนะคะสำหรับการเลือกไพ่ สำหรับคุณ Pick a deck สำหรับคุณ ตรงไม่ตรงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ จบไปแล้วสำหรับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาสอบถามค่าครูหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย